อ่ะกินพอแล้วลูก กินพอแล้วอ่านะครับสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี นะครับ ทุกท่านเลยนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ วันนี้นะครับจะพาคุณพ่อคุณแม่นะครับ มาผูกแขนนะครับ <laughs> ก่อนที่จะผูกแขนอะไรหนึ่งบอกของับหัวก่อนพ่อ
อยากได้รางวัลเนาะ
<laughs> อ่าขอบพระคุณนะครับ คุณแม่ท่านผู้ใหญ่ใจดีนะครับ อ่าขอบคุณคุณแม่จอยนะครับสำหรับอ่าคะแนนนะครับ คุณแม่คะแนนสามพันคะแนนนะครับ รับขวัญอาลาหนึ่งนะครับ คุณแม่ขอบพระคุณคุณแม่ที่เอ็นดูและเมตตานะครับ ทางครอบครัวของทางนะครับ น้องน้ำหนึ่งนะครับ แม่น้ำอ้อยน้องน้ำพุนะครับ คุณแม่ขอให้คุณแม่ท่านและทางครอบครัวนะครับ จงมีแต่ความสุขนะครับ ความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับมานะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาทำการนะครับ อ่าผูกแขนนะครับ รับขวัญนะครับอาลานะครับ ย้อนหลังเลยนะครับ
โอ้
คุณแม่ <laughs> ทรายเต็มหัวพอแล้วลูก
เจ้าร้อนแท้โอ้เดี๋ยว
<laughs> เดี๋ยวพามาดู อืมหนึ่งบอกมาแมงโมด้วยคน ของับหูข้างหนึ่ง <laughs> อ่ะเดี๋ยวให้พ่อควานอ่า เตรียมก่อนนะครับ ครู่หนึ่งอ่าพ่อควานนี่ครับคุณแม่ครับนะครับสวัสดีพ่อควานด้วยนะครับไปะเดี๋ยวมานะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ผูกแขนอาลากันนะครับ ไม่ใช่ผูกแขนสิผูกคอเลยนี่ครับ เดี๋ยวพ่อควานขอปีนเข้าไปข้างในนิดนึงนี่หนึ่งบอกลงมาอ่าผมจะได้งับอ่างับหัว <laughs> นี่อ่ะเดี๋ยวน้องควานตามเข้าไปข้างในครู่หนึ่งนะครับ อ่านี่ครับคุณแม่ทำการผูกคอเลย ครับขอ
ไม่ใช่ผูกแขนผูกคอเลย
ผูกคอเลย ขอให้อาลาหนึ่งนะครับอ่าเป็นเด็กดีนะครับ สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงนะครับ
เอ
อย่าดื้ออย่าซน
อแข็งแรงแข็งแรง
ค้ำคูณนะครับค้ำคูณค้ำคูณกับอ่าครอบครัวนะครับ
คูณครับคูณ
คุณแม่นี่อ่ะงับขาแล้วคุณแม่ <laughs> นี่
ต้องต้องใส่รองเท้าบูทกันไว้เดี๋ยว
พี่ผู้ อ๋อ
แตกข้างหนึ่ง
<laughs> เจ้าหนึ่งทางนี้เร็ว
เออ
อ่ะได้พ่อโชว์ยกขาก่อนยกขายกขา
ยกขายกขา
ยกขายกขา
ยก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 เออ
<laughs> ยกแบบนี้แหละ <laughs> ท่าขึ้นขี่นะครับอ่ะ
เออ
ฝึกนะครับ เดี๋ยวนุ่นแหละครับคุณนายประมาณสองขวบนะครับ
ให้ปานอก